ไอ้คนที่ฟ้อง
โอ้นี่ เรียนตั้งแต่ป.1 เลยเนี่ย
เข้าใจผิดกันไง
นี่ฉันอยากให้รู้จักกับ
นี่ไงแกเป็นคนอย่างนี้ไงหวานล้อมผู้หญิงทุกสิ่งทุกอย่าง
เออ ไอ้ จำเลย
ก็บอกกันดีๆดีว่าต้องตัดสินกันด้วยลมอ่ะ เฮ้ย ทำไมเธอไม่ห่วงเนื้อห่วงตัว
เพื่อ อะไรต่อ
เอาความรู้ดิความสามารถมาแข่งกันดิ
คูณไหมได้สองไหม
เออแข่งกันเลย
2 2 2 4 2 6 2 18 2 5 2 6 2 7 10 2 8 16นี่เอาแค่นี้พอ
งั้นถามกลับมาดิ
เยอะ10 1 10 12 20
ถามกลับมาดิ8 7ถามก็
ตาแกแล้ว8 7
แกต้องค่อยๆไป ฉันไม่หาหรอก
มันไม่มีซาวให้ตึงต้อง
เล่นแบบนี้เลยไหมล่ะเล่นสดเลยไหมล่ะจะได้จำบทกันได้
เอาบทแค่เนี้ย ที่เหลือก็สด
เล่นพูดก่อนนะ
แกมาจีบผู้หญิงคนนี้เหรอ
ก็ถ้าพูดง่ายๆอย่างนี้ผมก็จีบเหรอครับ
มันบอกว่า ฉันยังจำแกได้ในปักธงชัย
จำเรื่องอะไรอ่ะ
ตอนป.2 อะฮะแกฟ้องอาจารย์ว่าฉันทำผู้หญิงท้องในห้องเหรอ
ฮะ
ไอ้ขี้ฟ้องจำได้หมดแหละ
นี่ เฮ้ยนี่เรียนตั้งแต่ป.1 เลยเหรอเนี่ย
เข้าใจผิดกันไง คืออะไรเข้าใจผิดกันไงเขามันจะหมายความว่าไง
อ๋อ
ไม่รู้
ที่แรกบอกป.2 ไอ้นี่บอกเรียนตั้งแต่ป.1 เลยก็ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน ตัดทิ้งไหมล่ะ
ก็เข้าใจผิดไปเถอะจะตามหมดไป
เข้าใจผิดกันไง
นี่ฉันแค่อยากจะรู้จักกับ
นี่ไงแกเป็นคนนี้ไงหวานล้อมผู้หญิงทุกสิ่งทุกอย่าง
เออ โอ๊ย
เฮ้ย
ตบด้วยหนังสือ
ให้จังหวะตบไหมให้จังหวะตบไหมไม่งั้น
นี่ไงแกเป็นคนนี้ไงหวานล้อมผู้หญิงทุกสิ่งทุกอย่าง
โอ๊ย
ตบด้วยหนังสือ
คุณไม่เข้าใจว่าทำไมไม่พูดกันไม่ตัดสินกันด้วย ไม่เอาใหม่ ไม่เข้าใจว่าทำไมตัดสินกันด้วยอารมณ์อ่ะ
ยัง
ทำไมต้องตัดสินกันนะ
แล้วเบนก็เข้าไปกอด เฮ้ย
นี่ของเนื้อของตัว
ดูแล้วเฮ้ย ทำไมเธอไม่ห่วงเนื้อห่วงตัว
เพื่อ
เพื่ออะไร
อ้าว ทำไมไม่เอาความรู้ความสามารถมาแข่งกันอ่ะ
ส่วนคุณแม่2ไหม2 1 2 2 3 4 2 3 6 3 4 8 2 5 10 2 2 2 4 7 4เอาแค่นี้พอ
เออ เร็วไปพี่
ตาแก
เร็วไปพี่พูดเร็วไปนะ
มา
8 7
แกต้องค่อยๆไป เอาแค่นี้แหละ
ไม่8 7เนี่ยแบบ หันไปหาคนดูนิดนึงคือแบบ
อ่ะยังไงต่อ
ยากไป
แกต้องค่อยๆไปอย่างนี้เหรอ
แกแพ้ฉันละไอ้ปักธงชัยแกไม่มีวันได้ผู้หญิงคนนี้ไปหรอก
โอเคอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่จบ
โอเคเอาอีกรอบไหม เอาอีกรอบไหม
เอาดิ แกมาจีบผู้หญิงแกจะมาจีบผู้หญิงคนนี้เหรอ
อ๋อก็แล้วถ้าพูดง่ายๆอย่างนี้ผมก็จีบอะครับ
ฉันยังจำแกได้นะไอ้ปักธงชัย
จำเรื่องอะไรอ่ะ
ตอนป.2 อะฮะแกฟ้องอาจารย์ว่าฉันทำเพื่อนท้องในห้องเหรอ
เออจำได้หมดแหละไอ้ขี้ฟ้อง
นี่เรียนด้วยกันมาตั้งแต่ป.1 เลยเหรอ
เข้าใจผิดกันไง
อ๋อ คือจริงๆแล้วฉันแค่อยากจะรู้จักกับคือเลยจริงๆแล้วอยากจะรู้จักกับ
ลืมเลย นี่ไงแกเป็นไงมา
หนึ่งสองสามคือจริงๆแล้วฉัน
นี่ไงแกเป็นคนงี้ไงหวานล้อมผู้หญิงทุกสิ่งทุกอย่าง
เออโอ๊ย
ตบด้วยหนังสือ
คือทำไมไม่ตัดสินกันด้วยทำไมต้องตัดสินกันด้วยอารมณ์อุ้ย นี่เธอไม่ห่วงเนื้อห่วงตัวเลยเหรอ
เพื่อ
ตะโกนเลยนะเพื่อ
เพื่อ
เพื่ออะไร
ทำไมไม่เอาความรู้ความสามารถมาตัดสินกันน่ะ
สุดคุณแม่สองไหมล่ะ2 1 2 2 3 4 2 3 6 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2เอาแค่นี้พอ
มาตอนนี้เนี่ย
ตาแกละไอ้ปักธงชัย
มา
8 7
บางทีแกก็ <laughs> ยากไป โอเคแค่นี้แหละจำได้แล้วจำบทกันได้ยัง
แพ้ฉันละ
จำได้แล้วนะ
ไม่มีวันได้ผู้หญิงคนนี้ไปหรอก
แค่แบบบทน้อยมากอะ
<laughs> มากอะ
แค่แบบหัวเราะฮาไปอะไรเงี้ย
เจ๊หิวข้าวยัง
ไปกินข้าวกันปะ
หิวข้าวยัง
กินข้าวแล้วรีบมา
ยังไม่ได้
กินข้าวแล้วรีบมา
ยังไม่ได้ซ้อมอย่างน้อยเลย